ฟุก ลูกเรายังเล็กอยู่เลยนะ คุณกล้าทำแบบนี้ได้ยังไง
นี่ถึงขั้นพาลูกมาตามผู้ชายกลับบ้านเลยเหรอเพื่อน
ก็ผมบอกคุณแล้วไงว่าผมไม่ได้อยากมีลูก ผมไม่ได้รักเด็ก ก็คุณอยากจะมีเองก็เลี้ยงไปเองแล้วกัน
ชาตินี้แกหาความสุขไม่ได้หรอก
หาความสุขไม่ได้เหรอ ดูนี่สิ พวกเราก็มีความสุขกันดีนะ มีแต่แกนั่นแหละหาความสุขไม่เจอ ถึงได้หอบลูกมาตามผู้ชายแบบเนี้ย
มิ้น นี่คุณเอาลูกมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ฉันก็พาลูกมาตามคุณกลับบ้านไงคะ
นี่ถึงขั้นพาลูกมาตามผู้ชายกลับบ้านเลยเหรอเพื่อน
มิ้น คุณพาลูกกลับไปเถอะ
ฟุก ลูกเรายังเล็กอยู่เลยนะ คุณกล้าทำแบบนี้ได้ยังไง
ก็ผมบอกคุณแล้วไงว่าผมไม่ได้อยากมีลูก ผมไม่ได้รักเด็ก ก็คุณอยากจะมีเองก็เลี้ยงไปเองแล้วกัน
คุณกล้าพูดแบบนี้ต่อหน้าลูกได้ยังไงอ่ะ คุณไม่สงสารลูกบ้างเหรอ
โถโถโถ ผู้ชายเขาไม่เอาแล้วอะยังมาตามรังควานหน้าด้านจริงๆ
แกนั่นแหละที่หน้าด้าน แกมันแย่งผัวเพื่อน ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าแกจะกล้าทำแบบนี้กับฉันไอ้พวกทุเรศลักกินขโมยกิน ระวังเถอะ ชีวิตจะไม่มีวันเจริญ ชาตินี้แกหาความสุขไม่ได้หรอก
หาความสุขไม่ได้เหรอ ดูนี่สิ พวกเราก็มีความสุขกันดีนะ มีแต่แกนั่นแหละหาความสุขไม่เจอ ถึงได้หอบลูกมาตามผู้ชายแบบเนี้ย
แกมันไม่มีสำนึกเลยนะ ไม่สงสารเด็กตาดำๆบ้างหรือไง
สงสารเหรอ แกยังไม่สงสารลูกแกเลย ดูสิ หอบลูกตามผู้ชายแบบเนี้ย ระวังรถจะชนเอานะ
นี่แกแช่งลูกฉันเหรอ
เปล่านะ ฉันไม่ได้แช่ง ฉันแค่เตือนด้วยความหวังดีเฉยๆ
คนไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี ฉันขอให้เวรกรรมเนี่ยมันตามพวกเธอสองคน
เวรกรรมเหรอ ฉันไม่กลัวหรอก
พอแล้วนุชเสียเวลามามากพอแล้ว เราไปกันดีกว่า
ค่ะพี่ฟุก
จำไว้นะคะคุณแม่
โอ้เออมิ้นนั่งก่อนเป็นไงบ้าง
คิดถึงจังเลยคนเนี้ย
เป็นยังไงบ้างมิ้น
ฟุกเขาทิ้งมิ้นกับลูกไปแล้วค่ะพี่ทิพย์
อย่าเสียใจไปเลยนะมิ้น คนเร็วๆแบบนั้นออกจากชีวิตเราไปอ่ะมันก็ดีแล้ว
มิ้นอย่าเสียใจไปเลยนะลูก
ทำไมเขาใจร้ายจังเลยคะแม่
ไม่เป็นไรนะมิ้น คนเร็วๆแบบนั้นน่ะ ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี ไม่เคยคิดถึงความรู้สึกของใคร คิดถึงแต่ความสุขของตัวเอง ช่างมันเถอะมิ้น
แล้วคนที่ทุกข์ใจทำไมต้องเป็นหนูด้วยคะแม่
มิ้นฟังพี่นะคนแบบนั้นอ่ะมีความสุขได้แค่ชั่วครั้งชั่วคราวแค่นั้นแหละ
ต่อไปอ่ะคิดจะทำอะไรก็คิดให้มันเยอะๆ คิดให้มันดีๆ มิ้นน่ะมีลูกแล้วนะ แม่จะอยู่ข้างๆลูกเสมอ
มิ้นถ้ามีอะไรพี่ช่วยอ่ะแกบอกพี่ได้นะ
ขอบคุณแม่กับพี่ทิพย์มากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรนะน้องสาวพี่
นุชนี่คุณหยิบทองในลิ้นชักผมไปใช่ไหม
ทองอะไรอะ
ผมถามทำไมไม่ตอบ นี่คุณหยิบไปทำไมไม่บอกผมคุณทำแบบนี้มันขโมยกันชัดๆคุณเอาไปไว้ที่ไหนคุณไปเอามาคืนผมเดี๋ยวนี้นะ
คืนไม่ได้หรอกฉันเอาไปขายแล้วอะ
ทำไมคุณทำแบบนี้คุณกล้าทำแบบนี้ได้ไงนั่นมันของผมนะนุช
ก็เงินที่คุณให้มันไม่พอไงขอเพิ่มทีไรคุณก็บ่น
ที่มันไม่พอเนี่ยเพราะคุณเอาเงินไปเล่นพนันไงนี่คุณอย่าบอกนะว่าคุณเล่นจนเสียหมดแล้วเนี่ย
อะไร ฉันจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉันอย่ามายุ่งวุ่นวายให้มันมาก
ตั้งแต่อยู่มาเนี่ยคุณก็สร้างแต่ปัญหาผมไม่น่ามาคบกับคุณเลย
ก็ช่วยไม่ได้คุณมีเมียอยู่แล้วแท้ๆยังมาคบเพื่อนเมียอย่างฉันอีก
คุณมันก็ไม่ได้ดีกว่าผมไม่เท่าไหร่หรอก รู้ว่าผมมีเมียอยู่แล้วก็ยังมาอ่อยผมอีกคุณหัดดูตัวเองซะบ้างนะ
อ๋อว่าฉันเลวเหรอจะบอกเลยให้นะฉันเลวได้มากกว่านี้อีก
มิ้น นี่มันก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วนะ ยังไม่เลิกคิดถึงฟุกมันอีกเหรอ
หนูแค่ไม่เข้าใจค่ะแม่ หนูกับลูกไม่ดีตรงไหนอ่ะ หนูทำอะไรผิด ทำไมต้องมาโดนทิ้งแบบนี้ด้วย
หนูไม่ได้ผิดอะไรหรอกสองคนนั้นต่างหากที่เป็นคนไม่ดี
หนูไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะคะว่าเรื่องมันจะเป็นแบบนี้ แล้วที่สำคัญที่สุดคนที่หักหลังหนู ก็คือเพื่อนสนิท
ไม่เป็นไรนะลูกเริ่มต้นใหม่ อยู่กับแม่นี่แหละ
นี่สวยไหมคะพี่ทัศน์
สวยจ้าที่รัก
ไหน มาให้ฉันดูสิ
นี่ไงนี่ไงใหม่ใหม่
อืม
limited edition เลยนะ
สวยน้อยกว่าฉันดิฉันสวยกว่าเยอะ
จริง
ที่รัก เดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ได้ค่ะ
อืม พี่จะไปไหน นุช นี่พี่จะต้องทนอย่างนี้ไปนานแค่ไหนอะ
อดทนอีกหน่อยนะพี่เดี๋ยวถ้ามันเปย์กระเป๋าเสร็จอะหนูทิ้งมันเลย
เร็วๆนะนุช พี่ไม่อยากรอนานแล้วอะ งั้นเดี๋ยวพี่มานะพี่ขอไปเข้าห้องน้ำก่อน
ได้ค่ะ
นี่นุช ไอ้ผู้ชายสองคนนั้นมันเป็นใคร
ปล่อยนะเจ็บ ก็เพื่อนไงทำไมหรอ
เพื่อนเหรอนี่แกคิดว่าฉันโง่ขนาดนั้นเลยเหรอนุช
เห็นก็ดีแหละฉันจะไปไหนทำอะไรกับใครมันก็เรื่องของฉันอย่ามายุ่ง
ที่ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้ ที่คุณเปลี่ยนไปนี่เป็นเพราะพวกมันสองคนใช่ไหม
โอ๊ยน่าเบื่อผู้ชายอย่างแกมันน่าเบื่อน่ารำคาญต่อไปก็อย่ามายุ่งกับฉันอีก
นี่นุชนี่กล้าทำผมแบบนี้เหรอนุชกลับมานี่นะโถ่ย
อันนี้ใครซื้อให้คะ
คุณแม่ค่ะ
อุ๊ย
คุณแม่คนไหนคะ เอ้ยน่ารักจังเลยเก่งมากเลย อยากได้อีกตัวหนึ่งไหมเดี๋ยวแม่ซื้อให้เอาไหม โอ้เอาสีอะไร
ป้าสีชมพู
สีชมพู
ว้ายสีชมพู
โอ้สีแบบนี้ได้ไหมอันนี้เขาเรียกสีอะไร
มิ้น
คุณมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
มิ้น ผมไม่เหลือใครแล้ว นุชก็ทิ้งผมไปกับผู้ชายคนอื่นแล้วมิ้น นุชก็ไม่รักผมเลย ผมขอโทษนะมิ้น ผมกลับมาหาคุณกับลูกแล้ว เรากลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะมิ้น ผมจะช่วยคุณเลี้ยงลูกเองนะมิ้นนะ
กลับมาช่วยเลี้ยงลูกอย่างนั้นเหรอ แกมันเห็นแก่ตัวมากนะฟุก ทิ้งลูกทิ้งเมียไปหาผู้หญิงคนอื่น พอถูกผู้หญิงคนนั้นทิ้งอ่ะแกก็กลับมาขอโอกาสแกไม่เห็นแก่ตัวไปหน่อยเหรอ
ผมขอโทษนะครับคุณแม่ ผมผิดไปแล้วจริงๆ มิ้น ลูกต้องการพ่อนะมิ้น มิ้นจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ มิ้นอยากให้ลูกกำพร้าพ่อเหรอมิ้น
ลูกของฉัน ฉันเลี้ยงเองได้ ฉันสามารถเติมเต็มสิ่งที่ลูกขาดได้ ดีกว่าต้องมีพ่อเร็วๆแบบคุณ
มิ้น ผมขอโทษ
แกเลิกยุ่งกับน้องสาวของฉันได้แล้ว แกมาทางไหนแกก็กลับไปทางนั้นเลย
ผมขอโทษครับ ผมสำนึกผิดแล้ว ผมผิดไปแล้วจริงๆทุกคนให้โอกาสผมนะครับ มิ้น นะมิ้นนะ
ฉันบอกว่าไม่ต้องการไง
มิ้น
ไปลูก
เดี๋ยวสิมิ้น
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะแกออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้แล้วไม่ต้องกลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีก
มิ้น
ไปสิ
มานี่ คุณมานี่เดี๋ยวนี้ ออกไป ออกไปจากบ้านผม เอาของคุณไปด้วย แล้วก็ไม่ต้องกลับมาให้ผมเห็นหน้าอีก
เจมส์ทำไมคุณทำแบบนี้ล่ะคะ ฉันรักคุณนะ
ผมไม่รักคุณแล้ว คุณจะไปไหนก็ไป
พี่เจมส์หนูขอโอกาสอีกรอบได้ไหมคะ ไปหาคนอื่นก็ได้